โอเคครับผมส่งงานกันแล้วครับสำหรับตู้ bandpass 10 นิ้วโครงหล่อนะครับ มาดูเลย ดำแดงดำแดงครับ 10 นิ้วโครงหล่อ 156 แม่เหล็ก 2 ก้อนนะครับ ขับด้วย power amp Class D นะฮะ1ตัวตัวใหญ่นะฮะ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp 7 band เครื่องเล่นเดิมฮะ ลำโพงประตูลงตำแหน่งเดิม 64 นะฮะ เช่นกันแผง cab 64 ฮะ ขับด้วยกาเทียนะฮะ 460 ฮะ ตัวเก่งเลยนะฮะ ชุดนี้ 10,900 บาทฮะ รวมติดตั้งรวมเดินระบบนะครับ นี่ฮะ งานเก็บสายยังคงให้ความสำคัญเสมอนะฮะ ขอบคุณ FC ชุมแพนะครับ จังหวัดขอนแก่นด้วยฮะ เดินทางมาติดตั้งเมื่อเช้านี้เสร็จแล้วนะฮะ พร้อมส่งงานแล้วนะฮะ ตู้เตี้ยแบบนี้ฮะ นั่งสบายเลยนะฮะสำหรับ bandpass 10 นิ้วฮะ อันนี้เราสร้างขึ้นมาใหม่นะฮะตำแหน่งนี้ สำหรับใครสนใจ งานแบบนี้นะฮะ inbox สอบถามมาเลยนะฮะ ทาง Facebook แฟนเพจแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ฮะ ลาไปก่อนครับ